ถึงแล้วน้ำตกแสงจันทร์หรือน้ำตกลงรูครับพี่น้อง เอ้ย โอ้
มาถึงแล้วจ้า
มาหอดนะครับน้ำตกแสงจันทร์ครับ
ครั้งแรกในชีวิต
ไม่เคยมาบ่
บอก
นี่ครับ มึงบรรยากาศข้างหลังครับเนี่ย เห็นบ่ น้ำตกแสงจันทร์หรือน้ำตกลงรูครับพี่น้อง
แก้ไว้แก้ไว้
มาหอดแล้วครับพี่น้อง ถึงแล้วน้ำตก แสงจันทร์หรือน้ำตกลงรูครับพี่น้อง โอ้นั่งนั่งนั่ง
นั่งมันเกือบว่าดัด
โอ้ โอ้คนกระไรอยู่เลยพี่น้อง
เอ็ดเกลือยัง
บ่อนี่เด็กลูกนี่อยู่นี่ บ่อนี่น้ำตกมันอยู่นี่ไกลๆนี่ อืม มาหอดแล้วพี่น้อง
ไปเบิ่ง
นี่ทางลงเตอ น้ำตกแสงจันทร์เออ น้ำตกแสงจันทร์หรือน้ำตกลงรู มาหอดแล้วครับพี่น้อง เก้อเก้อพี่เก้อ พี่ทางลงเขานี่ นี่เด้ก็เขียนไว้อยู่ เคยมาอยู่ เดี๋ยวถามแม่ก่อนถามแม่ก่อนไปฟังไป เดี๋ยวจะลงไปพร้อมกัน มาพี่ก่อน เออ
แบบเย็นเลยแถวนี้
เออ เรียนอยู่หรอกอู้ปีนปีนตกเหี่ยวเลย โอ้คนสิมาหอดพี่น้องแบบเมื่อย แบบเมื่อยแบบไกล <laughs> แบบไกลอ่ะ
ครับที่บอกคุณได้พาเจ้าเอ้ย
ฮะ
ทำเหมือนทุกคนเลย
มันลาดกันไหนวะ
คุณละย้อนหลังไปหน่อยนึงตัดมองสามแยกไง
ไปหอดเขาทำมือแล้วก็ย้อนหลัง
บ่แล้วเขาสิย้อนหลังมาทำเหมือน
เออ
พาเป็นโต๊ะอีกสองโต๊ะนี่ใกล้ๆนี่มีสองโต๊ะ
น้ำตกยัง
หอยกล่องทำกล่องกับทงหน้าเมืองนี่ ทางสามแยกลงข่อยนะ
เออ
ที่มีสองโต๊ะ หลังจากนี้ไปหันละ
ไปอยู่บ่
ฮะ
ที่ไปบ่
บ่ถาม
อืม
แล้วมันไปทำมือมันสิถอยหลังไปหัน ออกไปอีกนิดนึงนะบ่ได้บ่ได้ขึ้นถนนใหญ่พุ่นเด้
อืม
ในระหว่าง พี่พี่ทั้งพี่มันสูงเลยครับ
หอดได้พี่น้องน้ำตกลงรูหรือน้ำตกแสงจันทร์ครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ครับดูทาง เอ้ย ลงที่ไหน โอ้ยพี่น้อง
ให้ละบอกให้ละบอก
ไปแล้ว
อาหารมาอาหารมาถึงแล้วจ้า
โอ้ มาแล้วครับน้ำตกแสงจันทร์ครับ
ครั้งแรกในชีวิต
ไม่เคยมาบ่
บอก
ผาแต้ม
บอกเคยเลย
ไม่เคยกันผาแต้ม
ลูกหัวมาอยู่อันฟ้าแตก
ตอนนี้ก็ไม่เคยมา
บอก
ปกติกันมันหนาผมมันมีสองหัวเลยประมาณ เห็นไหม เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งที่เพิ่งอะไรมองมันตกลงมา ย่างขึ้นไปเบิ่งที่เพิ่งอะไรมองมันตกลงมาเออ
เอาน้ำ
ไปลงไปขอเกือบขอห้าวันนี้ละ ลงไปเลย มันบ่เลิกหลอกน้ำมันตื่นหนึ่งลงไปเลย นะครับทีมงาน
เย็นที่หาย
ไปเลยไปเลยอุ้ยที่ป่าผมนี่ ไปไปเลยไปวายเรียนรวดเออ เสื้อก็จะไปเลยเสื้อเขาเด้ออยู่แถวนี้ เออ เออลงไปเลยถามเลยเสื้อก็ เออก็ไปลงมาตก ไปเลยไปเลย โอ้ลงมาหนึ่งเย็นเลย ล้างก็ยาม เออ ไปไป โอ้ เพิ่นนั่นคือไปอยู่สูงไงเด็กๆครับลุงโอ้ เออเรียนเรียนเรียน คนก็ คนก็หลายอยู่เนาะ แบดเบิดอยู่
อยากตายลูก ฉันอยากตายลูก
ครับ มึงบรรยากาศทั้งหลังครับเนี่ย เห็นป่ะ น้ำตกแสงจันทร์หรือน้ำตกลงรูครับพี่น้อง ทีมงานบอกว่าหนาวครับ เสียนเตอไปนางอีหุ่นอ้าวเสียนเตอ หายลงไปเลยเลย เมื่อยบ่ ไหวอยู่บ่ ฮะ ไหวนั่งเศร้าเมียงกินน้ำก่อนจะลงในน้ำ มากับเสียเพิ่นเลยครับวันนี้ เสียเข่งครับวันนี้ ไก่ครับไก่ไก่น้ำท่าง มือเล่าก็มาว่าถือพี่น้องนี่ เศร้าแล้วว่าเนี่ย ครับ เป็นบรรยากาศพี่น้อง เห็นปะ เริ่มโต๊ะทางหลังมาหน่อย โอ้
ตาม ข้างนาด้วยข้างนา โอ้ยไหนน่ะ ถอดแว่นตาออกมันสูงอยู่บ่เย็น ถอดแว่นตาออก หน้าเขาลูกนา ได้ด้วย
เอาเอาน้ำรูปนาใช่ไหม ถอดมันตาออกซะก่อนนั่น
ถอดแว่นตา
เอ้ยเออ
โอ้ยตาบอดวะ
จับนกแขนหน่อยเลย ล่างน้าว่ากัน เออตัวน้ำขวางยังเนี่ยเป็นอย่าง
โอ้ยตัวเจ้าเด้อเจ็บ
เออ เออ
การใดก็ได้
ไอ้อยู่ดีไม่แห้งเศร้าเจ็บเศร้าป่วยนะบาดนี่
เออ มาไป โอ้ยเย็นไป
อืม
อายฝนมันผิวมาโอ้อายหนามมันผิว
เนี่ย
สองเมตรเลย
หนาวแล้วพี่น้องหนาวแล้ว เจียนเกลือหนาวแล้ว บ่อยากลงแล้วเจียนเต๋อกับพ่อเจียนเต๋อ โอ้เสียมันไปนั่งอยู่ไกลแท้ แล้วจะมาว่าจะมากินนะพี่น้อง นักท่องเที่ยวกันหลายนะครับ ขี่รถมานั่งรถมาเมื่อยเมื่อยพี่น้อง ว่ามันคิดว่าไกลวันนี้วะ นี่บ่เลิก ได้จังไรภาคกันถึงไปหากินข้าวกินปลาเลยพี่น้อง
ไปกินระบอกเรื่องนะ
ไปขึ้นไปเฮ้า
กินระบอก บอกกินระบอก
ใส่รองเท้า ไปเรียนทั้งเทิงทั้งเทิงก็มีโรงเรียนอยู่ตัว
แบบ
<laughs> จักแล้วไปบองไปเรียนโรงไม้ก็เลยตัว
มันหนาวเลย นี่จะมองมีมองเดียวเหรอแบบ
สิไปอีกสองน้ำตกอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่
มันจะไปเนี่ย คือปวดหนาวหนาวมากเลย จะมาแล้วจุดโตนั่นแบบ
ถึงเมื่อแล้วพี่น้องหนาวแล้ว เสียนเกิดมันหนาวเสียนเตือมันยังอยากเรียนต่ออยู่ครับ
จะหนาวกันค่ะ
เสียนเตือกับหนาวคือกันครับ
ไปไปของทางแค่ไหน ไปยิงจีนแดง นี่ตรงตาม
นี่ค่ะคุณค่ะ ลงช่วงสามดีกว่า
ทางก็บ่สูงหมดอันนี้พอดีขึ้นซ้ำนี่พี่น้องบ่เมื่อย
บ่ขึ้นตัวข่อย
เออ
บ่อยากว่าจะเป็นอย่างเงี้ย
บ่ขึ้นตัวข่อยลวง
เสียนเตือไว้บ่
บ่ไหว ขาขึ้นมาขาลงต่างกันฮะ
เออการกินค้าลงปางกันหมัก ทำกับเมื่อย มันได้หมอไปลงมา
เดี๋ยวพาเบิ่งเรื่องๆพี่หน่อย อันตรายห้ามลงไปนะเต๋อ
อตล
นี่เด้มองหูลง
เดี๋ยวหู เออ
ยางก็พี่ห้ามยางก็พี่
กูแล้วมันจะลงไปล่างมากเลย
อย่าลงไปเด้ออย่าลงไปเด้ออันตราย
มันจะไหลจริง
นี่ครับ เป็นแรงน้ำที่ ที่ลงไปมอง มองน้ำตกลงลูกเมื่อกี้นี่เป็น
มันมีอาจจะลึกยิ่ง
เออ ครับ ต้นกำเนิดได้ครับมองนี้ครับนี่ หนาว อ่ะ
เออไม่เต้ได้แต่ตัว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้วนบอกอ้วนกินไปยังอะนะ
มาแม่มาแม่จะไปคืนหานยังวะ
เอ้า
โอ้ย
ทางอย่างกันเนี่ย
อายเพื่อนอายเพื่อน
อุ้ย
ไปครับเดี๋ยวจะไปหารถนะครับหาสีแนวกินแนวยากันพี่น้องหิวเข่าวแล้ว
ไปที่มัน
ที่มันไทยเหรอ นี่ระวัง ธรรมชาติ
น้ำเซาะน้ำเซาะ
เด้ มาแบบ
ธรรมชาติ
โอ้เป็นพลัง
อืม คุณครับคุณ
มาเบิ่งด่านบนกันมันออกมาได้ใส่
มันก็มาน้ำหนำหองเนาะเล็กเนาะเพราะมันเป็นน้ำหองตัวนี้ เป็นแบบพยังน้ำหองครับพี่น้องนี่ โอ้พี่ดิ
เป็นนักเรียนไม่ใช่เองก็ได้
เออกินเขาอยู่นี่เลยตัวนี้นี่ เพื่อขาว่าขามันลงมานี่ นี่อยู่นี่มันก็มีร้านขายตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อไผสิมาอุดหนุนเพิ่นนี่ ขายทุกมื้อบ่แม่อยู่นี่
ขายคู่มือ
อาหารดองก็มี
ส่วนมากขายซุมื้อแหละส่วนมาก
อืม
แต่ว่าถึงเทื่อมีไปซื้อสิ่งซื้อของก็บ่ก็มื้อหนึ่งสองมื้อนะ
โอ้ คนคนหลายกว่ามื้อบ่พ่อ
หลายอยู่ครับ หลาย แต่ว่ามันก็บ่แม่นสิหลายที่มัน
แต่ว่าคันเสาร์อาทิตย์กะ กะ
มา
คือคือ
มีอยู่
เรื่อย
คือคือมันออกเข้าๆออกๆ
คันบ่แม่นเสาร์อาทิตย์ก็บ่
ๆเออมาเรื่อยๆเนาะ
นะครับ เข้าๆออก เข้าๆออกๆแต่บ่
ลูกชิ้น
เทื่อก็บ้านก็
อยู่ทางล่างก็มีด้วยล่ะลูกศิษย์นะ
รถร้อยกว่าคัน
ไข่ไข่ไข่ยังครับนี่
ไข่เขา
ให้เข้า
สามหน่วยเช้า ลูกศิษย์อยู่
ไข่เขาเอา
ข้างล่างก็มี
เอาในสี่สิบบาทห้าสิบบาทก็ได้พ่อ ห้าสิบบาทได้จังหน่อยเนาะ
ห้าสิบบาทก็เลย ประมาณแปดหน่วยนี่ละ
เอา ข้างล่างใช่ครับข้างล่างนี่บ่
เออยกขึ้นเบิ่ง อืม
หวานบ่ล่ะ
ยกขึ้นนั่นแหละ
บ่ฮอดดอก
แบบ
โอ้ลูกชิ้นลูกชิ้นหมู
ลูกศิษย์หมู
สี่
หมูกับเนื้อ
อันนี้ยังนี่
หก
เอ็นบ่คือหยังบ่
เอ็นเนื้อ
ไม่จักบาทครับนี่
ไม่ได้สิบบาท
สิบบาท
เจ็ด
ลูกชิ้นเพิ่นก็มีเด้อพี่น้อง ไข่ ขนมก็มีพุ่น หน่อไม้ดอง
มาแซ่บ
เมื่อนี้แล้วก็สิบ่ตำสู่กิน
เดี๋ยวแต่ละ
หลายถ้วย
เบิร์ดครับ
พ่อตัวเขาเนี่ย ใครพ่อตัวเขาเนี่ย
กินมาบ่เตอ
โอ้เอาอยู่บ่เยอะหรือบ่บ้านโด
กินบ่
บอกให้เพื่อนเนี่ย พ่อเอาเขาเนี่ยให้พ่อไปนะ
โอ้ให้หลายกว่าบ้านเฮาคัก ผู้ใดผู้ใด
เรียบร้อยแล้ว
ใส่ตะเกียบ
กันหรือบ่